เชื่อว่าทุกคนที่ติดตามมาจากคลิปที่แล้วคงพอจะรู้ข่าวคราวอัปเดตของเรื่องราวระหว่างคิม แซรนและคิมซูฮยอนกันแล้ว แต่มันไม่จบแค่นั้นค่ะ เพราะเมื่อวานได้มีการแถลงจากทางฝั่งบริษัทฝ่ายพระเอก ส่วนทางฝั่งแม่กับป้าของคิม แซรนก็มีรูปภาพที่ถูกปล่อยออกมาอีก คลิปนี้เลยถือว่าเป็น part ที่สองค่ะ ที่เราจะมาขยายคำโกหกของคิมซูฮยอนที่เมื่อจับเท็จได้แล้วนั้น อาจโยงไปสู่เรื่องราวที่ตัวพระเอกอยากปิดเป็นความลับด้วยการส่งใบแจ้งหนี้บีบให้คิม แซรนต้องใช้หนี้ตามเวลาที่กำหนด สิ่งนี้อาจเป็นการขู่ให้คิม แซรนกลายเป็นลูกไก่ในกำมือ ไม่กล้าเปิดเผยความสัมพันธ์รักของเขาทั้งคู่ในอดีต นี่อาจเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเขาถึงปฏิเสธการขอจ่ายหนี้แทนของวอนบินค่ะทว่าแผนบีบลูกไก่กลับไม่เป็นดั่งใจเมื่อฝ่ายหญิงเลือกที่จะจบชีวิตของตัวเอง หลังจากที่ป้าของคิม แซรนออกมาให้สัมภาษณ์กับช่อง YouTube กาโลเซโล เพื่อเปิดเผยข้อเท็จจริงของความสัมพันธ์ระหว่างคิม แซรนและคิมซูฮยอนที่คบหากันมานาน หก ปี และความไม่เป็นธรรมหลายอย่างที่เกิดขึ้นกับหลานสาวค่ะ เมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมานะคะ บริษัทต้นสังกัดของคิมซูฮยอนอย่าง Gold Medalist ก็ได้ออกมาแถลงแก้ต่างให้กับคิมซูฮยอน พร้อมเปิดเผยว่าตอนนี้เนี่ยสุขภาพจิตของคิมซูฮยอนกำลังดิ่งลงอย่างหนัก เนื่องจากข้อกล่าวหาและกระแสที่ถาโถมเข้ามา โดยแถลงการนะคะ ระบุว่าคิมซูฮยอนและคิม แซรนคบหากันในปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ไม่ใช่ความสัมพันธ์ในวัยเด็กค่ะ โดยอ้างว่ารูปที่ป้าของคิม แซรนปล่อยออกมานั้น เสื้อผ้าของเธอถูกวางจำหน่ายมิถุนายนปี สองพันสิบเก้า ข้อกล่าวหาที่บอกว่าเขานั้นคบกับเธอตอนที่เธอยังเป็นผู้เยาว์จึงไม่เป็นความจริง คำกล่าวนี้นะคะค้านกับในตอนแรกที่ทางบริษัทแถลงว่าคิมซูฮยอนไม่เคยคบกับคิม แซรนค่ะ ข้อนี้จึงทำให้นักสืบชาวเน็ตไปขุดค้นหลักฐานจากรูปถ่ายที่ป้าของคิม แซรนทยอยปล่อยออกมา จนจับพิรุธได้หลายอย่างค่ะว่าซูฮยอนคบกับเซรนมานานก่อนหน้านั้น ทั้งแว่นตาที่แฟนคลับตัวจริงเนี่ยเป็นคนให้กับคิมซูฮยอนเองค่ะ เจ้าตัวออกมาโพสต์เองเลยนะคะ ว่าเป็นคนมอบให้ในปี สองพันสิบสาม ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้เอาแว่นตามาใส่ถ่ายรูปคู่แนบชิดกับคิม แซรนจนมัดตัวได้ว่าคบหากันมาก่อนหน้าปี สองพันสิบเก้า แน่ๆ รวมไปถึงรูปคู่ที่ชาวเน็ตแนบหลักฐานชัดเจนนะคะ ว่าหมวกแก๊ปที่คิมซูฮยอนใส่ถ่ายรูปกับคิม แซรนนั้นผลิตในปี สองพันสิบหก ค่ะ จริงๆ ถ้าจะแถลงอย่างนี้นะคะ ก็อย่าเอาเรื่องโกหกมาอ้างจะดีกว่าไหม เพราะรูปภาพมันยังสามารถฟ้องอะไรได้อีกหลายอย่างค่ะ ส่วนอีกหนึ่งหลักฐานนะคะ ที่ทางฝั่งป้าของเซรนงัดออกมา ก็คือจดหมายรักที่ซูฮยอนส่งมาให้เซรนระหว่างที่เข้ากรมค่ะ ซึ่งใจความในจดหมายเนี่ยหวานเจี๊ยบ ดูยังไงก็เหมือนเขียนมาให้แฟนชัดๆ ข้อนี้ทางต้นสังกัดก็ยังปฏิเสธนะคะ และบอกว่าเป็นจดหมายที่เขียนถึงคิม แซรนในฐานะเพื่อนเท่านั้นไม่ใช่คนรัก ในส่วนของเรื่องเงินนั้นทางต้นสังกัดอ้างว่าตอนที่คิมซูฮยอนได้รับข้อความขอความช่วยเหลือจากคิมแซรนที่ขอผ่อนปรนระยะเวลาใช้หนี้ทางค่าย Gold Medalist เนี่ยก็เป็นผู้ห้ามเขาไม่ให้ตอบกลับข้อความนั้นค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นคำแถลงที่ชาวเน็ตพูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าไม่ใช่การแถลงแต่เป็นการแถมากกว่านอกจากรูปพวกนี้แล้วนะคะบอกเลยว่าทางฝั่งป้าเขาก็พูดเปรยๆมานะคะว่ามีหลักฐานเป็นคลิปด้วยแต่ทางด้านคุณแม่ของเซโรนเนี่ยก็ยังย้ำเสมอนะคะว่าความจริงเธอไม่ได้เห็นด้วยกับการเปิดเผยรูปหรือคลิปที่มันดูล่อแหลมเกินไปเพราะต้นสังกัดก็แถลงว่าซูฮยอนตอนนี้ค่อนข้างเครียดกับข่าวของตัวเองมากๆกลัวว่าดราม่านี้เนี่ยจะยิ่งสร้างความฉาวจนฝั่งพระเอกเนี่ยเกิดคิดสั้นขึ้นมาสิ่งที่แม่ของเซโรนต้องการจริงๆเนี่ยก็คือคำขอโทษแล้วก็อยากจะกอบกู้ชื่อเสียงให้กับลูกสาวแต่ทว่าทางฝั่งนั้นเนี่ยแม้แต่งานศพก็ไม่ไปพวงหลีดสักอันก็ไม่มีและตอนนี้นะคะคำแถลงการเนี่ยก็ไม่มีคำขอโทษแม้แต่คำเดียว อีกประเด็นสำคัญอย่างเรื่องหนี้ค่ะที่ในคลิปที่แล้วเนี่ยเราอธิบายส่วนของการโดนปรับตามคำสั่งศาลซึ่งแยกกับค่าเสียหายจากการถอนตัวจากงานแสดงและงานพรีเซนเตอร์นะคะซึ่งตรงนี้มีหลายคนที่ยังไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไมทาง Gold Medalist เนี่ยถึงส่งใบแจ้งหนี้มาให้คิมแซรนเร่งจ่ายก้อนเดียวเจ็ดร้อยล้านวอนคลิปที่แล้วอาจจะพูดไม่กระจ่างค่ะเราเลยจะมาอธิบายเพิ่มอีกนิดนะคะเพราะถ้าลงลึกลงไปในส่วนนี้มันจับไต๋ได้ว่าจริงๆแล้วเรื่องเงินนี่เป็นการขู่ฝั่งคิมแซรนมากกว่าค่ะเพราะอย่างที่หลายคนทราบดีนะคะว่าคิมซูฮยอนนั้นเป็นพระเอกที่ค่าตัวสูงที่สุดในเกาหลีตัวบริษัทเองเนี่ยเขาก็มีหน้าที่รับผิดชอบตัวนักแสดงอยู่แล้วดังนั้นในเรื่องของการ cancel งานหรือการโดนแบนจากงานต่างๆเนี่ยเขามีหน้าที่รับผิดชอบในค่าใช้จ่ายตรงนี้ก่อนอยู่แล้วและยังไงคิมแซรนก็ต้องกลับมาทยอยจ่ายหนี้ให้ค่ะถ้ากลับมารับงานได้อีกครั้งแต่ที่เร่งเร่งขู่ดำเนินคดีกดดันให้รีบจ่ายทั้งๆที่รู้ว่าจ่ายไม่ทันแน่เนี่ยอาจเป็นการขู่ให้ปกปิดเรื่องความสัมพันธ์กับคิมซูฮยอนค่ะเรื่องนี้ก็ต้องย้อนไปที่ข่าวภาพหลุดรูปคู่จาก ไอ จี Story ของคิมแซรนที่ปล่อยออกมานะคะแล้วก็รีบลบออกไปในทันทีในช่วงที่เธอถูกพักงานอยู่ค่ะณตอนนั้นมีนักข่าวจาก Dispatch ส่งข้อความส่วนตัวไปหาเซรนเพื่อสอบถามความเป็นจริงค่ะแต่ว่าเซรนก็ตอบกลับไปอย่างสุภาพนะคะว่าไม่สามารถให้รายละเอียดเพิ่มเติมได้แต่ก็ยังย้ำว่าข้อมูลที่ Gold Medalist แถลงข่าวออกไปนั้นไม่ถูกต้องซึ่งณตอนนั้นทางฝั่งบริษัทและคิมซูฮยอนนะคะปฏิเสธทุกอย่างว่าไม่เคยคบหากับนางเอกสาวแต่อย่างใดค่ะทางนักข่าวเนี่ยยังเพิ่มเติมอีกว่าเซรนเนี่ยไม่อยากให้เรื่องราวมันบานปลายไปมากกว่านี้จึงไม่อยากจะโต้กลับอะไรจุดนี้เองที่นักข่าวมองว่าเป็นเพราะเรื่องหนี้ค่ะที่ทางต้นสังกัดส่งไปขู่เธอทำให้เธอเนี่ยไม่กล้าพูดอะไรมาก นอกจากนั้นนะคะ ในช่วงเวลานี้เนี่ย Gold Medalist แถลงเรื่องเงินค่ะ แถลงว่าพวกเขาเนี่ยรับเงินมาจากเซโรนเพียง สามสิบห้า ล้านวอนเท่านั้น ตรงนี้ทางสำนักข่าวเผยรายละเอียดว่าเซโรนเนี่ยก็ทยอยจ่ายบางส่วนไปแล้วนะคะ มีการขายรถขายทรัพย์สินส่วนตัวบางอย่างเพื่อทยอยใช้หนี้ให้กับทางบริษัท ดังนั้นทั้งที่ต้นสังกัดรู้ดีว่าเซโรนจะจ่ายคืนทั้งก้อนเต็มจำนวนไม่ได้ในตอนนี้ แต่ทำไมยังส่งหนังสือแจ้งหนี้ไปหาเธออยู่ล่ะ หรือว่านี่จะเป็นวิธีการกดดันเพื่อให้เธอปิดปากเรื่องความรักความสัมพันธ์กับคิมซูฮยอนหรือเปล่า เชื่อมโยงไปถึงไทม์ไลน์ในปีที่เซโรนเลิกกับคิมซูฮยอน ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นปีที่เธอเนี่ยขับรถเมาแล้วขับพอดีค่ะ และหลังจากที่ข่าวคิมเซโรนเสียชีวิตนะคะ สื่อเกาหลีเนี่ยเขาได้ไปสัมภาษณ์คนที่อาศัยอยู่ในวิลล่าเดียวกันกับเซโรนค่ะ เพื่อนบ้านคนนี้เล่าว่านักแสดงสาวเนี่ยได้ย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่หนึ่งปีแล้ว เธอเคยเห็นเซโรนนั่งร้องไห้อยู่ตรงหน้าบันได รวมถึงสังเกตเห็นว่ามีแผลที่ข้อมือด้วยนะคะ หลักฐานชิ้นสำคัญทางฝั่งครอบครัวที่แสดงถึงความกลุ้มใจของเซโรนก็คือไดอารี่ส่วนตัวของเธอในบ้านพักค่ะ ซึ่งรายละเอียดของไดอารี่เนี่ยเป็นหลักฐานชั้นดีเลยนะคะในความสัมพันธ์ที่เป็นความลับของทั้งคู่ ซึ่งกินเวลารวมทั้งสิ้น หก ปีค่ะ โดยเริ่มระบุตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ปี สองพันสิบห้า ที่เป็นวันที่ได้เริ่มคบหากันอย่างจริงจัง โดยตัวเธอนั้นอยู่แค่เกรด แปด ค่ะในตอนนั้น และมาสิ้นสุดความสัมพันธ์จริงๆเนี่ยก็เมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ บันทึกทั้งหมดในไดอารี่ของคิมเซโรนเนี่ยมีไทม์ไลน์ที่ชัดเจนนะคะ ถึงความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับคิมซูฮยอน ซึ่งต่างจากคำแถลงของ Gold Medalist ทุกอย่าง ยิ่งถ้าคำแถลงของป้าบอกว่าจะปล่อยคลิปที่อยู่ด้วยกันในที่พักเนี่ยมันจะยิ่งชัดเจนว่าทั้งคู่ไม่ใช่แค่คบหากันอย่างเดียวนะคะ แต่กินอยู่ด้วยกันมานานหลายปี ถึงแม้คลิปจะยังไม่ถูกปล่อยออกมา แต่ป้าก็จัดเต็มค่ะ แคปภาพนิ่งเป็นน้ำจิ้มออกมาก่อน ซึ่งเป็นภาพเปลือยท่อนล่างของคิมซูฮยอนกำลังยืนล้างจาน อยู่ในบ้านของคิมเซโรนค่ะ ซึ่งมีหลักฐานย้ำชัดนะคะ ว่านี่เป็นบ้านพักของคิมเซโรนจริงๆ เมื่อเทียบกับภาพในรายการวาไรตี้ที่ได้เข้ามาถ่ายทำเยี่ยมชมบ้านของเธอค่ะ คำแถลงของทั้งสองฝั่งนี้ดูเหมือนว่าทางฝั่งครอบครัวเนี่ยจะมีหลักฐานที่ชัดเจนมากกว่า นั่นยิ่งทำให้ชาวเน็ตเริ่มขุดคุยพฤติกรรมเก่าๆของพระเอกคิมซูฮยอนค่ะ จนพบว่าเขานั้นค่อนข้างมีพฤติกรรมที่แปลกหลายอย่าง หนึ่งในนั้นคือพฤติกรรมที่เข้าข่ายเปโด โดยมีการเปิดภาพนางเอกเกาหลีรุ่นน้องนะคะ ที่เคยมีผลงานร่วมกับพระเอกหนุ่ม ขณะถ่ายทำซีรีส์ The Moon Embracing the Sun ในปี สองพันสิบสอง ค่ะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคิมซูฮยอนอายุ ยี่สิบสี่ ปี จู่ๆเขาก็พุ่งเข้าไปกอดนักแสดงรุ่นน้องอย่างคิมยูจองค่ะ ตอนนั้นเธออายุเพียง สิบสาม ปี และเธอก็มีสีหน้างุนงงเล็กน้อยค่ะ หรือขณะสัมภาษณ์โปรโมทซีรีส์เรื่องนี้อยู่นะคะ คิมซูฮยอนก็พูดกับเธอกลางเวทีค่ะว่า ตอนแรกผมคิดว่าเธอเนี่ยเด็กมากเกินไป จนเมื่อผมได้เห็นตัวเป็นๆ เธอมีเสน่ห์กล้าแสดงออกมาก ผมตั้งตารอการเป็นผู้ใหญ่ของเธอ ผมคิดว่าเราน่าจะได้แสดงคู่กันในบทที่โรแมนติกเร็วๆนี้ เล่นเอาน้องยูจองเนี่ยตกใจไปกับคำพูดนี้เลยนะคะ อีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะเกิดเมื่อปี ส องพันสิบ ขณะที่พักอึนบิน นักแสดงสมทบอายุ สิบแปด ปีกำลังอยู่ในงานเปิดตัวซีรีส์ที่เธอแสดงค่ะ ตอนนั้นคิมซูฮยอนอายุ ยี่สิบสอง ปี และไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับงานนี้เลยค่ะ จู่ๆเขาก็วิ่งขึ้นเวที แล้วก็เอาตุ๊กตาไปให้เธอ จนคนบนเวทีเนี่ยทำสีหน้างุนงงค่ะ ชาวเน็ตยังขุดต่ออีกนะคะว่าคิมซูฮยอนเนี่ยเคยโพสต์ไดอารี่บนโฮมเพจส่วนตัวเมื่อนานมาแล้วค่ะ เป็นเทรนด์ฮิตที่ดาราเนี่ยจะมีโฮมเพจและเขียนไดอารี่ให้แฟนๆอ่านนะคะ โดยในปี สองพันแปด หัวข้อความปรารถนาเขาต่อแฟนในอนาคตถูกแฟนๆตั้งคำถามขึ้นมาค่ะ ใจความที่เขาเขียนกลับดูแปลกจนน่าขนลุกค่ะเธอต้องรู้สึกเศร้าเพราะฉัน เธอต้องรู้สึกเหมือนอยากตาย และต้องรู้สึกเสียใจในบางจุด ไม่ว่าเธอจะเจอใคร เธอจะต้องคิดถึงแต่ฉัน และที่สำคัญที่สุด เธอห้ามสงสัยในตัวฉันเด็ดขาด เธอห้ามมายุ่งเกี่ยวกับฉัน เพราะมันน่ารำคาญ ฉันยังเก่งเรื่องด่าคนอีกด้วย แต่เธอต้องอยู่ข้างๆฉันเสมอเมื่อฉันต้องการ เพราะฉันขาดความรัก เธอต้องฉลาดทันคน เพราะฉันเป็นคนที่ค่อนข้างอารมณ์ร้อน ถ้าเธอพยายามจะสอนฉันแล้วก็เธอจะต้องตายในตอนนั้นเนี่ยดูเหมือนเป็นการเขียนไดอารี่จากการสวม character เล่นๆของฝั่งพระเอกนะคะ แต่ถ้ามองในมุมพฤติกรรมแล้วก็มันสะท้อนถึงอัตราของความชายเป็นใหญ่ที่ชอบควบคุมและชอบเอาชนะค่ะ ในส่วนนี้นะคะเราก็จะขออธิบายคำว่าเปโดกันสักหน่อย เพราะยังมีการเข้าใจผิดระหว่างคำว่าโลลิต้ากับอาการเปโดอยู่นะคะ เปโดฟิเลียเนี่ยเป็นกลุ่มอาการความใคร่ต่อผู้เยาว์ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วมีหลายประเภทตามช่วงอายุ จัดอยู่ในกลุ่มความผิดปกติทางด้านความต้องการทางเพศ หรือที่เรียกว่าพาราฟิเลียค่ะ อาการใคร่เด็กนี้นะคะ ต่างจากคำว่าโลลิต้าซึ่งเป็นรสนิยมบวกกับจินตนาการทางเพศถึงความชอบในสไตล์ความเป็นเด็ก เช่น เสื้อผ้าหรือรูปร่างหน้าตา ต้นกำเนิดมาจากนิยายชื่อโลลิต้าค่ะ ที่ให้ความหมายถึงเด็กสาวที่มีแรงดึงดูดทางเพศต่อผู้ใหญ่ แต่ไม่ใช่อาการทางจิตค่ะ แต่ที่มันทับซ้อนใกล้เคียงกันเนี่ยก็เพราะว่ารสนิยมการคลั่งไคล้เด็กสาวโลลิต้าก็อาจจะเป็นเชื้อไฟหนึ่งที่ทำให้เกิดการล่วงละเมิดทางเพศได้ค่ะ ความต่างก็คือเปโดเป็นอาการใคร่เด็กมีแรงดึงดูดทางเพศต่อเด็กในช่วงอายุที่เฉพาะเจาะจงค่ะ อาจมีความคิดหรือจินตนาการเกี่ยวกับการมีเพศสัมพันธ์กับเด็กมักพยายามเข้าหาผ่านวิธีการสร้างความไว้วางใจ ดูเหมือนเอ็นดูแกมหยอกล้อชอบชมว่าน่ารัก บางรายเนี่ยจะชอบครอบงำและควบคุมเด็ก แต่จะไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยเป็นความผิด เพราะคิดว่าเป็นความรักค่ะ จากที่ชาวเน็ตขุดคุยมาคิดว่าอาการของคิมซูฮยอนเข้าข่ายเปโดกันไหมคะ นอกจากตัวคิมซูฮยอนที่ชาวเน็ตเนี่ยเขาวิพากษ์วิจารณ์ถึงพฤติกรรมเหล่านี้แล้วนะคะ ก็ยังมีการขุดรูปภาพเก่าในช่วงก่อนเข้าวงการที่ถ่ายเล่นกับเพื่อนๆค่ะ ซึ่งค้านกับภาพลักษณ์พระเอกเกาหลีเบอร์ท็อปเอา มากๆค่ะ และเมื่อพูดถึงเพื่อนแล้วนะคะ ชาวเน็ตก็ยังขุดคุยไปถึงอดีตผู้จัดการส่วนตัวของคิมซูฮยอน ซึ่งก็คือเพื่อนสนิทอยู่ในรูปหมู่กกนนี้ด้วยค่ะ ประเด็นคือที่เป็นอดีตผู้จัดการไปแล้วเนี่ย ก็เพราะว่าตอนนี้ติดคุกอยู่ค่ะ เนื่องจากก่อคดีข่มขืนและล่วงละเมิดทางเพศผู้หญิงหกราย หลักฐานคือช่วงที่ทำงานเป็นผู้จัดการให้กับคิมซูฮยอนอยู่เนี่ย เขาก่อคดี stalker สาว จนต้องใส่กำไล อี เอ็ม ที่ข้อเท้าค่ะ จนชาวเน็ตเนี่ยถึงกับเมาว่าเพื่อนที่คบเป็นยังไงเจ้าตัวก็เป็นอย่างนั้น เรียกได้ว่าตอนนี้ชื่อเสียงของพระเอกเบอร์ท็อปค่าตัวสูงสุดในเกาหลีได้ป่นปี้ไปแล้วค่ะ เรียกได้ว่ายิ่งขุดยิ่งแย่ค่ะ จริงๆเรื่องจะไม่แดงเลย ถ้าใจดีกับแฟนเก่าสักหน่อย คิดแค่ว่าตัวเองเนี่ยอยู่เหนือกว่าและควบคุมเธอได้ คงไม่ได้เผื่อใจเอาไว้ว่า คนที่ตัวเองบีบให้จนมุมจะจากไปก่อนวัยอันควรแบบนี้และทั้งหมดนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่เรารวบรวมมาได้นะคะ เป็นความลับของพระเอกแห่งชาติเกาหลี แต่บทสรุปหลังจากนี้จะเป็นยังไงเนี่ย คงจะต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ